สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน และสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ช่วงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการแสดงอยู่แถวภาคอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง อีกโดนอยู่ดอกครับพี่น้องจังสิได้วนกลับมาแถวภาคกลาง หรือว่าสมุทรปราการ ระยองชลบุรีแถวนี้แหละครับพี่น้อง ก็สิใช้เวลาอีกโดนจักหน่อยนะครับช่วงนี้ก็มีการมีงานอยู่แถวภาคอีสาน แต่ว่าในมื้อนี้ครับพี่น้อง ขอนำพาพี่น้องนะครับมาเว้าพูดคุยถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่าในความฮักที่มีต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะหลายๆคนครับก็มีหลากหลายเหตุผลนะครับ หลายคนก็มีหลากหลายเหตุผลว่าเป็นเหตุผลหยัง แล้วก็เหตุผลแต่ละคนก็บ่คือกันดอกครับพี่น้องว่าเป็นหยังคือฮักในตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะบางคนฮักเพราะว่าเสียงร้องเสียงลำดี บางคนฮักเพราะว่ามารยาทดี บางคนฮักเพราะว่ามีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่พี่น้องผู้คุณผู้ให้การสนับสนุน ผมว่ามันก็มีหลากหลายนะครับ หลากหลายแนวความคิดของแต่ละคนเนาะสิฮักกันแพงกันนะครับ ในแต่ละบริบทแต่ละรูปแบบของตัวตนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ก็บ่คือกันดอกครับพี่น้องผมว่าแต่ว่าก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ คนหนึ่งหนึ่งคนครับพี่น้องสิมาฮักในตัวตนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้นี่ผมว่าบ่สามารถสิไปบังคับจิตใจของคนได้ดอกครับ สิไปบังคับคนนั้นคนนี้ให้มาฮักอีหล่าให้ฮักตลอดไปผมว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ถ้าบ่ได้ออกมาจากใจเจ้าของอีหลีครับพี่น้องนะครับ ผมว่าความฮักที่มีต่ออุ๋งอิ๋งต้องออกมาจากใจของพ่อแม่ FC ทุกคน จากพี่น้องทุกคนจังได้ฮักจนฮอดทุกมื้อนี้ผมว่านะครับ นั่นแหละครับจึงเป็นเหตุผลหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้ตัวตนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่มาได้ฮอดทุกมื้อนี้ครับพี่น้องอยู่ได้ฮอดทุกมื้อนี้แต่ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับบ่ได้ยิงในการที่มี FC หลายเด้อีหล่าก็บ่ได้ยิงว่าเป็นคนเสียงดีได้ครับพี่น้องเวลาคนมีมาตำหนิในเสียงร้องเสียงลำของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่อีหล่าก็น้อมรับเด้น้อมรับนำมาปรับปรุงนะครับนำมาพัฒนา ในเสียงร้องเสียงลำหลายๆ ครั้งนะครับพี่น้อง สิเห็นว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเฮานะครับพี่น้อง อีหล่าของพ่อๆ แม่ FC ทุกคน สิร้องเพลงหลากหลายรูปแบบ หลากหลายผลงานเพลงครับพี่น้อง ร้องให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมหน้าเวทีเลยครับพี่น้อง ก็เป็นการปรับโทนเสียง ปรับคีย์ในการร้องลำให้เหมาะกับตัวตนของอีหล่านี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาในตัวตนที่แท้จริงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นักร้องน้อยนักน้อยหนาครับพี่น้อง สิยอมรับในคำตินะครับ แล้วนำไปปฏิบัติครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของพ่อๆ แม่ FC นี่ครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่สุดยอดอีหลีที่รับฟังแล้วนำไปแก้ไข แต่ว่าโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมฮักในตัวตนที่แท้จริงมากกว่าของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แนวเพลง การร้อง การลำ การแสดง กิริยามารยาทใดๆ ก็ตามนะครับ เฮ็ดให้ผมฮักในตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เหมือนกับพ่อแม่ FC หลายคน ที่ฮักในตัวตนที่แท้จริงของอีหล่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว หลากหลายทุกสิ่งทุกอย่าง ผมว่าคนเฮาเกิดมาในโลกมนุษย์นี่ครับพี่น้อง คนเฮาเกิดมานี่บ่มีดี 100 เปอร์เซ็นต์ แต่สิมีจักคนที่ยอมรับแล้วนำไปปฏิบัติ นำไปประพฤติปฏิบัติ ให้ผลงานออกมาได้ดีแบบนี้ครับพี่น้อง น้อยนักน้อยหนาเนาะ บางคนก็คิดว่าตัวตนเจ้าของนี่ล่ะเก่งแล้ว ผู้ใดมาเว้าก็โกรธก็เครียดก็งอนไปซั่นแล้วพี่น้องนะครับ เลยบ่ได้มีการพัฒนาเจ้าของให้โด่งดังขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนถ้านำความบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปปรับปรุงนะครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่พ่อแม่ FC นะครับ มีอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่ในหัวจิตหัวใจนะครับ ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง ระยะเวลาเป็นตัวที่พิสูจน์ให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรับตัวได้ ให้อยู่ในองค์กร ให้อยู่ในวงการนักร้องหมอลำได้มาถึงขนาดนี้ ผมว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีการพัฒนาหลายครับพี่น้อง ช่วงนี้เนาะ ถ้าทุกคนมองในตัวตนที่แท้จริงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สิเห็นว่าอีหล่านะครับ มีการพัฒนาหลายนะครับ มีการพัฒนา บ่ว่าสิเป็นการเว้าพูดคุย เสียงร้องเสียงลำนะครับ ทุกๆสถานที่ ทุกๆเวลาที่ไปนะครับ แต่ละพื้นเพ แต่ละจังหวัด การอยู่การกินหรือว่า วัฒนธรรมของแต่ละบ้านแต่ละจังหวัดครับพี่น้อง บ่คือกันเด้ แต่ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำประสบการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมา นำมาวิเคราะห์ นำมาพัฒนาในตัวตนของเจ้าของ ให้มีการเทคแคร์ เว้าพูดคุยหน้าเวทีนะครับ เฮ็ดให้พ่อๆ แม่ FC ฮักและหลงใหลในตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่แหละครับ เขาเรียกว่าการพัฒนาที่แท้จริง และสิพัฒนาแบบบ่หยุดนิ่งครับพี่น้อง สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมว่าอีหล่าสิมีการพัฒนาต่อๆ ไปนะครับ เป็นแนวหน้าของวงการนักร้องหมอลำก็ว่าได้ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ การสิดำรงคงอยู่ของตัวตนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อยู่กับพ่อๆ แม่ FC แฟนคลับหลายๆ คนครับพี่น้อง อยู่ไปดนๆ แบบนี้นั่นก็คือตัวของอีหล่าเองนะครับ สิดำรงคงอยู่แบบนี้ได้อีกดนปานใดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวของอีหล่าเองนะครับ ขึ้นอยู่กับทีมงานหลายๆ คนนะครับ ขึ้นอยู่กับพ่อๆ แม่ FC ที่จะให้การสนับสนุนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต่อไป ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ อย่างที่ผมเคยบอกเคยเว้าหลายๆ เทื่อครับพี่น้อง เขาเรียกว่ากำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเจอเรื่องราวใดก็ตามซ่างนะครับ อีหล่าผ่านพ้นไปได้ก็เพราะว่ากำลังใจจากพ่อแม่ FC ที่มีให้อยู่ทุกมื้อทุกมื้อนี่ครับพี่น้อง หน้าเวทีก็อายะคือเก่า ทุกๆ สถานที่ที่ไปนะครับ ต่างถิ่นต่างวัฒนธรรมนะครับ อีหล่าเอาอยู่แน่นอนทั้งหน้าเวที เพราะว่ามีพ่อแม่ FC มีคนให้การสนับสนุนที่ดีนะครับ มี FC แฟนคลับ ที่ฮักในตัวตนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อย่างที่ผมบอกนะครับ น้อยนักน้อยหนาครับ สิเฮ็ดให้หนึ่งคนไปฮักในตัวตนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงส่ำนี้ซะก่อน ฝากให้พ่อแม่ FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ช่องบักเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ